มึงถามกูเหรอไอ้เล็ก กูต้องเป็นคนถามมึง ว่ามึงทำแบบนี้ได้ยังไง มึงยังเป็นคนอยู่หรือเปล่า ไม่ต้องกลัว
กูบอกมึงแล้วไง
ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
ว่ากูจะฆ่าทุกคน ที่มายุ่งกับแพรว
เอาสิ
แพรวเป็นของกูคนเดียว แพรวเป็นของกู
ของมึงเหรอ มึงกล้าใช้คำว่าของมึงเหรอ ไหนล่ะ ของมึงกูไม่เห็นมึงกล้ารับผิดชอบอะไรสักอย่างเลย มึงกล้าไหมล่ะ มึงไปบอกคุณพ่อ พูดสิ ว่าแพ้วเป็นเมียมึงอะ
กูจะพูดหรือไม่พูด มันก็เรื่องของกู แพรวเป็นของกู
ไอ้เล็ก
มึงยกเลิกงานแต่งงานซะ
มึงฟังคำกูนะ กูไม่เถียงมึง เมื่อก่อน แพรวเป็นสมบัติของมึงกูไม่เถียง แต่มึงจำไว้นะ ตั้งแต่วันนี้ แล้วต่อไปจากนี้ แพรวไม่ใช่ของมึง เพราะแพรวกำลังจะเป็นสมบัติของกู
มึงฟังกูไว้นะ ไอ้ใหญ่ ถ้ามึง ยังยืนยันที่จะแต่งงานกับแพรว เมียกู วันแต่งงาน มึงกับกู เจอกัน
แล้วกูจะรอมึง